โอ้นี่ครับวันนี้ผม รับหน้าที่มาแจกทองครับ ทองคำแท้ๆนะครับ ตอนนี้ทองขึ้นราคาซะด้วยนะครับแหมโชคดีจริงๆ เนื่องในโอกาสครบรอบ 3 ปีแซมร้อยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านสุขภาพดี แล้วก็โชคดีไปด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ เราก็จะใส่กล่องของขวัญอาจจะเรียกว่ากล่องโชคดี หรือจะเป็นกล่องสุ่มก็ได้นะครับ คือทุกท่านนะครับที่ซื้อผลิตภัณฑ์แซมร้อยในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ได้ราคาพิเศษด้วย แล้วก็ทุกกล่องนะครับ ทุกกล่องก็จะมีแซมร้อยแล้วก็จะมีของขวัญต่างๆนะครับ นอกจากทองแล้วก็จะมีนี่ครับถ้วยชากาแฟเซรามิกอย่างดีนะครับ พร้อมช้อนนะครับ หรือจะเป็นนี่ครับธูปหอมหอมจริงๆครับ2กล่องครับ หรือจะเป็นเทียนหอมนะครับ กลิ่นแบบหอมฟุ้งไปทั้งบ้านจริงๆ2กล่องเหมือนกันนะครับ หรือนี่ครับจะเป็นพัดลมนี่เปิดได้3จังหวะ เห็นอย่างนี้นะครับ แรงมากเลย ครับ หรือจะเป็นกระเป๋าอเนกประสงค์พับได้นะครับ จุมากเลยใส่ของได้สารพัดชนิดครับ แต่ตอนนี้ผมมีหน้าที่เอาทอง ใส่ลงไปให้นะครับ แต่เราก็ไม่อยากให้ทองไปหายระหว่างทางนะครับ เราก็จะให้การ์ดนี้แทนครับ การ์ดนี้นะครับเป็นการ์ดพิเศษนะครับ มีรหัสนะครับ รหัสเฉพาะนะครับ ใครที่ได้การ์ดนี้ในกล่องนะครับ การ์ดนี้ในกล่องติดต่อมาที่บริษัทนะครับ จะส่งทองมาให้ที่บ้านเลยแน่นอนครับ นี่ครับ ไม่มีใครรู้นะครับ กล่องไหนจะเป็นอะไรอย่างไงนะครับ เพราะว่าคนห่อเองก็ไม่รู้ห่อเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะไปตกอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็คนส่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าในกล่องนั้นมีอะไรนะครับ เรียกว่าไม่มีใครรู้ละครับว่าทองนี้นะครับ หรือทองอีกหลายๆเส้นนี้นะครับ จะอยู่ที่กล่องไหนเขาถึงได้เรียกกล่องสุ่มนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอให้สุขภาพดีและก็โชคดีได้รับทองกันไปนะครับ แล้วเจอกันครับ